เอาละครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงบูธซูบารุเรียบร้อยนะครับ ภายในงานมอเตอร์โชว์ 2021 นะฮะ
21 ใช่ครับ
ที่ Impact เมืองทองธานีนะครับ ข้างหลังเรานี่เปิดตัวภายในงานเลยนะฮะ กับ Subaru
เอาแบ็ก
Outback นะฮะเป็นตัวอเนกประสงค์นะครับ
ใช่ครับผม
ตัวใหญ่นะฮะ
ได้แล้ว
ตอนนี้ก็มาดูเลยนะครับ รอบๆนะฮะ ตัวรุ่นที่เราดูอยู่นี่ฮะ เป็นรุ่น 2.5 IT นะฮะมีระบบ EyeSight
ครับผม ไอไซส์
เรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ดูนะฮะ ด้านหน้าก็จะเป็นหน้าไฟหน้าแบบ LED projector นะ
ครับผม
แล้วก็กระจังหน้านะครับ
จากหน้าสีดำเงาแล้วก็ตัดการตกแต่งครับด้วยโครเมียมแล้วก็มีโลโก้ดาวลูกไก่ขนาดใหญ่นะ อยู่ครับมีกล้องหน้า
กล้องหน้าตรงนี้นะ
ตรงนี้
แล้วก็จะมีไฟที่เป็น
ครับ
ไฟตัดหมอกนะ
ครับผม
น่าจะเป็น LED เหมือนกันนะ ยังไม่ได้ก้มดูนะ แล้วก็จะมีชุดนี่ชุดแต่งตรงนี้นะ
ดีไซน์ก็ยังคงความเป็นซูบารุเนาะก็คือมองแล้วก็รู้เลยว่าเนี่ยคือรถซูบารุ
ใช่ ใช่แล้วครับ
เดี๋ยวเราไปดู รอบๆคันกันนะครับผม
ครับ ตัวล้
ล้อก็จะเห็นได้ว่าอยู่นี้ก็ฮิตนะในแบบของ
อ
two-tone แล้วก็มีการตัดเงา นะครับผมตรงนี้ก็เป็นล้อขนาดครับ18
ใช่ ครับ
นิ้วนะครับผมรัดด้วยยางสเปค 225/60 R18 นั่นเองก็เป็นยาง
แล้วก็
Bridgestone นะครับผมรัดมาให้
แล้วก็ดูข้างๆนะที่เป็นด้านล่างนะปลายด้านล่าง มันดูเป็นความเรียกว่าบึกบึนนะ
ใช
ดูแข็งแกร่งนะ
่
มีคำว่า Outback อยู่ข้างหลังนะ ตรงนี้เลย
เป็นลักษณะการออกแบบคล้ายๆกับตัวกันรอย รอบๆตัวรถนั่นเองนะครับผมด้านบนดูด้านบน
ใช่แล้ว นะครับ นี่โห
มีตัวราวหลังคาแล้วก็มีตัวพาดซ้ายขวาเนี่ยมาให้ด้วยนะ
ใช่แล้ว คือแล้วเป็นแบบนี้เลยนะ
ใช่แล้ว
มีครบเลยนะแบบนี้เลยนะ
ครับผม
ด้านท้ายนี่
มาดูด้านท้ายกันบ้าง
เปิดหน่อย เปิดได้ไหม
ได้
เป็นท้ายไฟฟ้านะ
ไฟฟ้านะครับมีแผ่นปิดสัมภาระเนาะ
แล้วก็
ที่เลื่อนขึ้นไปด้านบน
ขึ้นไปด้านบนนะ
ตรงนี้
จริงๆมันถอดได้นะจริงมันถอดได้
ก็เป็น พื้นที่นะครับผมมาเปิดมาข้างใต้
มียางอะไหล่นะ
ยางอะไหล่
นี่เขายังให้ยางอะไหล่มาอยู่นะครับ
ประมาณนี้เนาะ
โอเค
ปิดไฟฟ้าพร้อม
ปิดไฟฟ้า
ปลดล็อกรถได้ นะครับผม
นี่เป็นคร่าวๆนะ ไปดูข้างในนิดนึง
ได้เลย
ข้างในนิดนึงนะด้านหลังก่อนก็ได้มาด้านหลังก่อนนะ อ๋อ
ข้างในก็เป็น two-tone เนาะ
นี่นะ โอ้โห
น้ำตาลตัดกับสีดำนะครับ
นะ โอ้แต่ดูมันแคบเหมือนกันนะ ไหนท็อปลองนั่งหน่อย แต่ข้างหน้าเขาขยับไปข้างหลังเยอะนะ
เดี๋ยวเราลองนั่งข้างหน้าดูก่อน
ลองนั่งก่อนลองนั่งก่อน ดูปรับจับให้มันเป็น position ขับจริงหน่อย
พวงมาลัยก็เป็นแบบ3ก้านครับ
นะ
multifunction ทรงของซูบารุเนาะ
มี paddle shift นะ
มีครับ
โอ้ยเขาถอยหลังไปเยอะ
อันนี้เบาะปรับไฟฟ้า
นะ มันถึงได้ดูแคบ เอา position top ขับเลยนะ
ประมาณนี้สบายๆ
ประมาณนี้นะ
นะครับโอ้โหดูจอกลางเป็นจอแนวตั้งขนาดใหญ่มากๆนะครับผมแล้วก็ ในส่วนของระบบปรับอากาศก็น่าจะแสดงผลตรงจอนี้ด้วยเพราะมีในส่วนของนี่ปรับอุณหภูมิแยกฝั่งด้านซ้ายด้านขวาด้วยนะครับอย่างที่เห็นตรงนี้
ครับผม
เกียร์ก็มีโหมด M ด้วยนะ เดี๋ยวเรา
soft touch หมดเลยนะนี่นิ่มนะ นิ่มนะมีขอบขอบเนี่ยที่ไม่ใช่นะ
มีซันรูฟด้วยนะ เดี๋ยวลองนั่งข้างหลัง ดู
ลองนั่งข้างหลังนะมานี่คือ position ที่ท็อปขับนะ
ใช่เมื่อกี้ปรับแล้ว
ปรับแล้วนะ
ผมสูง178เซนติเมตรนะครับ
เฮ้ยเหลือว่ะ เฮ้ยเหลือว่ะโอ้ยเหลือเยอะด้วย โอ้เหลือเยอะด้วย
ตัวพนักพิงค่อนข้างที่จะเอนนะ สบายทีเดียว
มันเป็นหลุมลงไปนะเนี่ยดูดินี่ตรงนี้มันจะมีหลุมนะ
ใช่ใช่
นี่มันหลุมลงไปนะมันก็เลยทำให้อ๋อมันปรับได้อีกดิ
อ๋อมา
อ๋อ
น่าจะระดับเดียวเลย
ได้ระดับเดียวเหรอ
แต่มันค่อนข้างเอนเลย
อ๋อแต่มันก็สบายอยู่แล้วนะ
ใช่ใช่
โอ้เหลือเยอะเพียบเลย
สบายเลย
สบายเลย
เพราะว่าตัวเรานั่งเนี่ยถ้าตรงๆมันอย่างนี้
ใช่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  อ๋อแล้วตรงกลางมีแอร์ช่องแอร์นะมีช่อง USB 2ช่องนะโอ้โห
เท้าแขนโอ้ใหญ่มาก
นะ
นะครับ
สบายสบายสบายนะ แล้วดูดีไซน์ของประตูเขานะ
ใช่ก็มาในโทนสีเนาะสีน้ำตาลตัดกับสีดำ
ใช่แล้ว
Outback ใหม่
ขุมกำลังนะฮะแน่นอนว่าต้องใช้เป็นเครื่องยนต์บ็อกเซอร์ สูบนอนนะแบบ4สูบนะครับ 2.5 ลิตรนะฮะเป็น ให้กำลังครับสูงสุดอยู่ที่ 188 แรงม้านะครับแรงบิดสูงสุดที่220 245 นะครับนิวตันเมตรนะฮะเร่งความเร็ว0ถึง100นะครับได้ 9.6 วินาทีนะครับ
ครับ
ขับเคลื่อนด้วยเกียร์อัตโนมัติ Lineartronic CVT 8 speed นะครับระบบขับเคลื่อน4ล้อแน่นอนตามสไตล์ของ Subaru เขาอยู่แล้วนะฮะก็อาจจะแปลกใจว่าเฮ้ย0ถึง100ช้าไปไหม99 วิกว่าแต่ตัวมันใหญ่มากนะต้องบอกว่าตัวมันใหญ่มากนะ 9.6 วินี่ก็ไม่ โอเคไปดูรุ่นอื่นๆครับที่ยังมีอยู่นะฮะในภายในบูธนะครับนอกจาก Outback เอาบอกราคาก่อนลืม
ค่าตัวของเขา
ค่าตัวของตัว Outback นะฮะอยู่ที่ 2.699 ล้านบาทนะอันนี้เลยนะ
ก็ใครสนใจก็ลองมาดูคันจริงกันได้
ได้
ที่งานมอเตอร์โชว์
แล้วมีรุ่นอื่นๆอีกนะครับแน่นอน ทั้ง XV นะครับก็ยังมีอยู่นะครับแล้วก็ ที่เป็น Forester ก็มีอยู่นะโปรโมชั่นเยอะนะครับตามปกติเลยนะแล้วก็บนนี้ก็เป็นตัวโชว์นะ
ก็เป็น Outback
เป็น Outback เหมือนกันใช่แล้วนะ
ภายในก็เป็นสี two-tone สีน้ำตาลดำเหมือนกันนะ
มี trim เดียวนะรู้สึกเอาเข้ามา trim เดียวนะโอเค
ก็ใครที่เป็น แฟนๆหรือใครที่กำลังสนใจในรถยนต์ Subaru ครับก็อย่าลืมมาชมรถคันจริงมาดูโปรโมชั่นครับกันได้ภายในงานมอเตอร์โชว์ปี 2021 นี้ครับกันได้ครับตั้งแต่วันนี้นะครับผมถึงวันที่ 4 เมษายนนี้เท่านั้นครับที่บูธรถยนต์ Subaru ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปครับเราจะไปที่บูธอะไรติดตามชมกันได้เลยครับ
เลยครับ